อ่ะหลังจากที่เมื่อวานผมทำคลิปเรื่องของเฟด ที่ปรับ ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็หลายคนก็คงปังๆนะครับสิบตังค์ยี่สิบตังค์สามสิบสตางค์นะครับ อ่าวันนี้สามห้าศูนย์สองแล้วนะครับ ส่วนเมื่อวาน เฟด เออไม่ใช่ ECB นะครับหรือธนาคารของกลางของยุโรปนะครับ มีมติปรับดอกเบี้ยขึ้นห้าสิบสตางค์นะครับโอ้โห กว่าจะปรับได้นะครับ ก็ส่งผลให้ใครที่ซื้อสกุลเงินยุโรปก็คง happy ทั่วหน้านะครับและเชื่อว่าสกุลเงินยุโรปก็คงจะ ปรับขึ้นอีกนะครับ เพราะทำไม ECB ถึงปรับขึ้นครับเพราะว่าเงินเฟ้อมันสูงครับเพราะมันเข้าหน้าหนาวพลังงานเป็นตัวแปรที่ทำให้ธนาคารกลางยุโรปต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นใครที่ ถือเงินสกุลยุโรปหรือใครที่กำลังตัดสินใจนะครับผมเชื่อว่าเงินยุโรปมีแนวโน้มที่จะขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ